เลยอ้าวป้า
จ้า
ร้องเพลงเปิดอาหารมื้อนี้ดิร้องเพลงสักเพลงเปิดอาหารมื้อนี้
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
จะจะจะ
ญ คิดเงินให้ได้เงินแล้วอะไร
จะ จะจะ
เจ๊ต้อย
นะ
อย่า
คิดทองให้ได้
ได้ทอง
เอ่อ ขอให้เจ้าภาพทำ
เออ
จงเจริ
เจริญเจริญ
ญ
อ้าว ใครเป็นเจ้าภาพ
พี่นั่นแหละ
พี่อะ
แต่
ยกยกย่องพี่
ยกย่องให้เกียรติ
เฮ้ย ยกย่องกูเฉยเลย
เออ
แล้วยกย่องเลยมันต้องด่า
ไม่ได้ด่าเลย
เจ๊ไม่เคยด่าใคร
เอาแล้วแล้วคนนี้มันมากินได้ไง คนนี้มากินได้ไง
ไม่รู้ใครนะ
จ้า
ไอ้คนนี้มากินได้ไงคนเนี้ย
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่ข้างๆมองไม่
มองไม่เห็นเลยพี่
ใช่ผัวป้าไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็มันพาป้าไปห้องน้ำอยู่อ่ะ
โอ้ยไม่จริงเลยพี่
เออ เห็นเดินเข้าห้องน้ำด้วยกันบ่อยๆ
โอ้นี่แหละพูดอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดการหมด
ก็เห็นจริงๆนะ
อ้าว
ไม่จริงหรอก
เห็นเดินจูงมือเข้าห้องน้ำกันประจำ
เรากับน้องกันนี่เรารู้เรื่องกันหมด
ใช
เมื่อกี้ล่าสุดก็เดินจูงจูงมือกัน
่
อ้าวป้า
จ้ะ
เมเมนูมื้อนี้นะครับ
ค่ะ
ป้ารัตนาเขาจะเป็นคนเลี้ยง
โอ้พี่พูดอย่างนั้นได้นะ
เจ้า มึงเอาวิญญาณมาหรือเปล่าวะ
พี่จะดูดทำไมเนี่ย
ดูหน้าดูหน้า เฮ้ย มีผีอยู่ในตัวมึงไอ้เจ้าเฮ้ย
เดี๋ยวว่าร้องไห้หรอก
ไอ้เจ้า
พี่ไหนว่าพี่
ป้า
จ๋า
เรียกเรียกเจ้าดังเลยไอ้เจ้า มึงเป็นอะไรมึงถามดิ
โอ้โหพี่เขาเขาบริสุทธิ์ดี
ไม่ให้ถามว่าไอ้เจ้ามึงเป็นอะไรดูหน้ามันดิหน้าหนองเขามากเลยก่อนที่เข้าถามดิ
เธอไม่เป็นไรนะ เป็นคนดีนะ จะสวดอวยพระพร
เฮ้ยงั้น่แจกงั้นเลี้ยงเลยงั้นเลี้ยงเลยเมื่อกี้ว่าจะเป็นเจ้าภาพ
ใช เออจ่ายเองค่ะ
อ่าเอา
แค่ให้พูดว่าอีเจ้าเป็นอะไรดังๆแค่นั้นแหละ
โหพี่ไปว่าเขาอย่างนั้นทำไมเรา
เอา
ต้องสุภาพใส่เขานะ
เอาถามเจ้าเป็นอะไรถามมันดิดูหน้ามันดิเอาดูหน้าไอ้เจ้าดิเอาถามดิ
เดี๋ยวก็ตายหรอก
มันจะแดงได้ไงอ่ะนั่นหลบไปเตะขาหลบไปเลย
โอ้ย
เดี๋ยวหัวเขา
เจ็บมากเลยนี่เจ๊
เอายัง
หัวเจ็บมากเลยอ่ะทำอย่างนี้กับเจ๊ฟ้องตำรวจ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้เจ็บมากด้วย
พี่โนดมาพี่ดนัยมาโนด
เออเอาเด้เอาเด้เจ็บด้วย
อีเจ้ามึงเป็นอะไรวะ
มึงก็เป็นอะไรล่ะ
สู้เว้ย
ถึงดีแล้ว
อีเจ้า
โอเค
อีเจ้าทำไมนั่งมองคำวะ มึงเป็นอะไรวะเจ้า
มึงก็เป็นอะไรวะ ชีวิตจริงนะเจ๊นะพ่ระรู้เรื่องหมด
ใช จริงค่ะ
แล้ว
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิน
มือนี้ใครจะจ่ายวะ มือเนี้ยแปดร้อยกว่าบาทเนี่ย ใครจะจ่ายวะ
ชี้ที่ใครจ่ายสองคนเนี้ย
ใครจ่ายอ้าวตายด้วยเจ้าบอกให้จ่ายอ่ะ
เออเอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวนะมึงนะตายแน่เลย
เฮ้ย ใครจ่ายแล้ว
ชิบหาย
เอาใครจะจ่ายแล้ว
มึงอะนะ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เอาอีกป้าเอาอีกเร็วเร็วย่าเข้าข้าง
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊ดีกับหนู
ป้า เออย่าเข้าข้างป้าเร็ว
เฮ้ยมาจับมือเมียฉันทำไม
เร็วเร็ว
ไอ้ที่ผายกูรักเขากูไม่ได้เกลียดกูขี้ขี้หน้ามึงอะ
เออ
เอาเกลียดผัวเขาจะรักเมียเขาบ้านหรือเปล่า
เออ เออ
มึงอย่าเข้ามาทำเป็นผัวนะ
เอา
มึงอย่านะมึงอย่าเอาเข้าเป็นผัว
กูนะเป็นพยาบาลที่
เอา เอา
ที่สง่างามมากเลยพระสงฆ์พูดกับตำรวจเยอะ
เอา ลืมแล้วลืมแล้ว
เริ่มมึงกูละ
เลย
ลืมลืม
เริ่มมึงกูละ
มึงแล้ว
ลืมลืมตัวลืมตัว
ลืมตัวลืมตัว
เขาทำจิตใจเรา
มึงอย่าเอาเขามาเป็นผัวนะ
คนอย่างนี้เป็นผัวหนูได้เหรอ
เออ
อืม
เออ
เจ๊เขาก็ดีใช่ใช่
เออ หลุดหลุดหลุดลืมลืมไปว่า
บ้านเราเจ๊จุกเจ๊หนูดานายมาโนด
เคยเคยเคยพูดกับเราไงเคยพูดกับน้องอาร์มนะ
ตำรวจมาที่เยอะมาบ้านเยอะเลย
แล้วไปชี้ไปชี้หน้าแจ่มแจ๋วทำไม
น้องอาร์ม
อะไร
ไปชี้หน้าแจ่มแจ๋วทำไม
เจ๊ไม่ใส่ชุดเลยลุกไปเอาให้น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เขาเป็นคนดีอะกูชี้ไว้นี่
เฮ้ยยังไงวะเจ้า
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมากันแล้วยังไง
มึงนะ
ห้าหกเจ็ดเจ็ดขวด
แข็งนี่เลยเฮ้ย
โอ้ยไอ้แม่ไอ้เย็ด
เฮ้ย
มากันเต็ม
เมื่อกี้ร้องเพลง
เออเอาเลยป้าป้าตีกลับเลยเอาเลยป้า
เจ๊มากันเต็ม
เอาเลยย่าเข้าข้างป้า
เจ๊เขาเป็นคนดีนะนี่คนดี
เยี่ยม เออเยี่ยมป้าเยี่ยม
ก็ฉันนี่แหละ
แหมยินดี
เอ้ย
เออ
ถ้าพี่ดีก็ดีนะอย่าไล่กัดนะ
เออ
ก็รักกันไงก็คุยกันนะ
อ่าชี้หน้าด้วย เออ เอาเลยป้าเอาเลย เอาอีก
พี่โนด
ป้าเอาอีกป้าเอาอีก
เจ๊
เอาได้
เอาเลยป้าเอาเลยเอาเลย
ได้เลย
เอาเลยป้า เออ เอาเลยป้า
เจ๊พี่โนดกูยิงมึงแน่
สู้แล้วสู้แล้ว
เออเข้าข้างเข้าข้างป้าเข้าข้างป้าเอา
เลยนะพระจัดสรร นะ พระรู้จักกันหมดในบ้านเราอะ
เออ ทำกับเจ๊
เอาไงวะ
เอาเลยป้า
ไอ้แม่เย็ด
เฮ้ย
ตีกลับป้าอย่าด่าตีกลับตีกลับเออเออป้าตีกลับป้าตีกลับ
อย่าด่าเลย
เออ
บ้านกูยิงมึงแน่เลยนะ
เอาแกป้อทำไม
เออ
ไอ้สัตว์
อย่าด่าตีกลับอย่างเดียว
เอา เฮ้ยอย่าด่า
เจ๊มาช่วย
อย่า
เลย
หนูสิ
ด่าเอาก็ช่วยอยู่นี่ไงก็ช่วยอยู่อะช่วยลุ้นอยู่นี่ไงป้าตีกลับเลย
เจ๊มึงอะโดนยิงแน่เลยเออเออ
แกลืมไงแกลืมไง
ลืมว่าหม้อแกลืมว่าหม้อมาไง
พ่อบุก
พี่ตีสมอง
ป้า ป้าตีหม้อทำไมบุบเลยเนี่ย
เออ
กูจะตีหน้ามึงน่ะเออ
แล้วป้าตีหม้อทำไม
ไอ้สัตว์เออ
อย่าด่า
อย่า
ตีกลับตีกลับ
เจ๊มาช่วยหนูเจ๊เป็นคนดี
เร็ว
มึงนะพี่โนดมาแล้วนะ
ป้าเร็ว
เฮ้ย แยกหม้อทำไม
ป้าเร็วไป
กูจะตีหน้ามึงให้หักเลยอะ
ป้าเร็วเร็วเฮ้ยป้าเร็วเร็วป้าเร็วเร็ว
เฮ้ย
เอามาเลยมาเลยนะ
เออมาเลยป้ามาเต็มเลย
อะไรวะอะไรวะ เฮ้ย แกเรียกแม่ซื้อเหรอ เฮ้ยขอเรียกแม่ซื้อกูว่ามือนี้ไม่ได้กินเนี่ย
เออเอา ใจป้าเนี่ย
ป้ายังไงวะ
ป้าตีกลับไว้ป้าตีกลับไว้
ไอ้เย็ดไอ้สัตว์ไอ้ควายดอง
เออเออเอาเลยป้าตีกลับเลย
มึงนะมึงตายแน่เลยนะ
เออเอาเลยป้าตีกลับ
เจ๊ช่วยหนูกันเนี่ยเนี่ย
ใช่อย่างย่าช่วยเนี่ยให้กำลังใจเนี่ย
พระรู้เรื่องหมดเลยนะ
ให้กำลังใจป้า
แกงนี้
แล้วมันยังไงอ่ะ
เร็ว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 
เออ ไม่ยังไงแล้วมึงตายแน่เออทำกับเจ๊
เอาก็ป้าว่ายังไงนะ
ตีกลับป้าตีกลับป้าตีกลับป้าตีกลับพี่ป้าตีกลับเลย
ว่ายังไง
แกรู้แล้ว
ดูข้างล่างดูข้างล่าง
แกรู้แล้วแกรู้แล้ว
เออ ตาแกดีอ่ะ เออนะ
แกรู้แล้วเออใคร
มึงนะมึงนะ
ตา
ใครบอกตาไม่ดีอ่ะ
พี่โนดกูนะมีปืนเยอะเนอะ
ใครบอกตาไม่ดีเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะ
แกล้วงล่างล้วง
เห็นไหม
อ่ะ
เออเออ
แกรู้อ่ะ
ไม่ใช่มึงนะ แกทำกับเจ๊อุ้ยเดี๋ยวก่อน
ตีกลับดิป้าตีกลับป้าตีกลับ
ดังโป๊ะ
ป้าตีกลับ
ไอ้แม่
เลย
ไอ้เหี้ย
เออ
เจ๊ช่วยหนูนะ
ใช่ช่วยอยู่เนี่ยป้าตีเลยเร็วเร็ว
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ป้าตีเร็วเร็วเร็วป้าเร็วช่วย
มึงนะคนแถวนี้แห
เอาเร็วเร็วป้าเร็ว
เจ๊จัดการจัดการเจ๊จัดการเลยทำนี้กับเจ๊ไม่
เร็วเร็ว
เขาถือปืนยิงกันอยู่แล้ว
ได้นะ เออ
โหเรามองเห็นไปนี่เขาถือปืนกันอยู่
ให้กำลังใจป้าเนี่ยห่วง
คนมองไม่เห็น
เออ
เลยเนี่ย
ด้วยเนี่ย คนมองไม่เห็นนะเนี่ย
มองไม่เห็นเลย
โอ้ยตาดีขนาดนี้
วันนี้วันนี้วันที่แปด
ชีวิตจริงบ้านกูนะตระกูลดีงามมากเลย
ใช่ใช่
ใช่ มาทำอย่างนี้กับเจ๊ไม่ได้นะ
เจ๊นะเจ๊เป็นคนดีกันนะ
ใช่ ใช่เพราะป้าเป็น
ค่ะค่ะ
เนี่ยได้
นางพยาบาลที่เรียบร้อยไม่เคยด่าว่าใครเลย
อย่าชี้กาด
ใช่ใช่
ดีทุกคนเลย
อย่าชี้กาด
ค่ะ
อย่าชี้กาด
เออ เออ
เฮ้ย แล้วสรุปใครจะเลี้ยงมามือนี้
มึงก็ไม่ต้องแด่สิ
เออ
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 เฮ้ยจะถ่ายแจมแจมไม่ได้ถามแกเว้ย
เอ้ยมึงมึง
อะไรวะได้ถามแกทำไม
หลวงหลวงหลวงจริง
หลวงหลวง
เดี๋ยวมึงตายแน่เลยนะชีวิตจริงอะมึงโดนแน่เลย
เออ เออ
โกรธโกรธโกรธ
อย่านะ
ตีหม้อ
เออ
ป้า ป้านี่บ้าหม้อว่ะ
จากนินและดาว
อุ้ยบุกเลยนะ
วัฒนาดาในยมาโนดแล้วมาโนมาไหนมา
วัฒนาดามานอน
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรวะ
มาไหนมา
มาไหนวะ
จ้าป้าใจเย็นป้าตาติป้าตาติเออ เออเออเออ
เออจัดการ
เฮ้ยเอาเว้ย
ไอ้แม่
เฮ้ย
เออ
เย้
เออ
มึงโดนแน่เลยมันตายเขาคนมึงนะ
ลิ้นพันลิ้นพันลิ้นพันเอาเลยป้าป้าเสียบเลย
โดนเสียบเลยเสียบโอ้ย
ป้าเสียบเลย ป้าเสียบเลยเอาเลยป้าเอาเลย
เออไอ้แม่เย้คนแถวนี้ก็มากันเต็มนะ
เก็บก่อนไอ้อามไอ้อามบอกเก็บก่อนเก็บ
กูเจ็บท้อง
เดี๋ยวก่อน
มานี้ก่อนไอ้อามบอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ศักนินรัตดาและวาสนามาไหนวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คว้าขี้หมามาไม่ได้มีดนั่นน่ะขี้หมานะรู้เปล่า
มึงไม่ต้องมาพูดถึงนะพระก็รู้นะ
เอออย่าพูดกับเจ๊นะ
เออพูดนะบอกให้
จิตใจใครเป็นยังไงพระ
มีเจ๊เป็นตำรวจนะเดี๋ยวก่อน
ฉันอยู่ทางนี้ไม่ต้องมองมาทางขวาแล้ว
พระรู้เรื่องหมด
นั่งตักเลย
มึง
อีกทีนึงก็คือไปนั่งตักน้องน้อง
มึงอย่าเป็นผัวมันนะ
คือนั่งน้องจ๋านะ
มึงอย่าไปมีผัวมันนะ อย่าเอาไปทำผัวนะ
เจ๊เป็นคนสุภาพอะใครทำกับเจ๊
ลืมลืม
เออ
เคยเคยมึงกู
นะ
โอ้เขา
กับไอ้เจ้าอามไง
เออ
ก็เลยลืม
พระโดนจิตใจเลยนะ
ค่ะ
หรือว่า
เก่งที่ไหนเลย
เคยเคยเคยพูดกับน้องจ๋าน้องน้องอย่าไป
ชีวิตจริงพระเอาเรื่องแน่
เออ
เอามนต์ทำผัวนะ นี่มึงมึงอย่าเอามันไปทำผัวนะ
เก่งไง
ลิ้นพัน
โอเคนะ